สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดัง
นักฟุตบอลอาชีพวัย สิบเก้า ปี อดีตผู้เล่นของสโมสรดังเสียชีวิตแล้วแฟนๆเศร้า จากสื่อต่างประเทศ ตามรายงานของเดลีเมลระบุว่า มาโนลาเช มีอาการเวียนศีรษะเป็นเวลานาน อุจจาระเป็นเลือด และรู้สึกหนาวสั่น อีกทั้งยังขาดพลังงานจนไม่สามารถเล่นฟุตบอลจบ แม้ครึ่งแรก ได้ในช่วงหลายเดือนที่ผ่านมา ครั้งหนึ่งระหว่างการแข่งขันอาการของเขารุนแรง ถึงขั้นที่สโมสรต้องเรียกรถพยาบาลเพื่อพาตัวส่งโรงพยาบาล ขณะนั้นมาโนลาเช ได้บอกกับทีมแพทย์ว่า ผมมองไม่เห็นอะไรเลย ภาพทุกอย่างเป็นสีดำ อาการของมาโนลาเชทรุดหนักลงอีกครั้งในวันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา ขณะที่เขาออกไปข้างนอกกับสมาชิกในครอบครัว รถพยาบาลถูกเรียกมาอีกครั้ง และขณะที่รอการช่วยเหลือ เขาได้โทรหาแม่ของเขาเป็นครั้งสุดท้าย โดยพูดด้วยน้ำเสียงสิ้นหวังว่า แม่ครับแม่ ผมไม่ไหวแล้ว แม่ของเขาเล่าว่าลูกชายได้ถามพยาบาลคนหนึ่งด้วยความหวาดกลัวว่า คุณคิดว่าผมกำลังจะตายหรือเปล่า ในระหว่างที่กองกลางดาวรุ่งอยู่บนรถพยาบาล เขายังคงบ่นว่าภาพที่เห็นเป็นสีดำทั้งหมด แม่ของเขารีบไปยังโรงพยาบาล แต่ไม่ทันได้พบลูกชายเป็นครั้งสุดท้าย น้องสาวของเขาเป็นคนที่โทรแจ้งข่าวร้ายให้แม่ทราบ แพทย์ที่รักษาเปิดเผยว่า แม้จะพยายามช่วยชีวิตมาโนลาเช แต่ร่างกายของเขาเกิดปฏิกิริยารุนแรงกับกรดในกระเพาะอาหาร ส่งผลให้เขาเสียชีวิตจากภาวะสำลักกรดในร่างกายของตนเอง สโมสรต้นสังกัดได้แสดงความเสียใจอย่างสุดซึ้งต่อการจากไปของเขา โดยโพสต์ข้อความบนโซเชียลมีเดียว่า เราตกตะลึงและโศกเศร้าอย่างยิ่งกับการสูญเสียครั้งนี้ ลูการักในฟุตบอล และรอยยิ้มของเขาสร้างความสุขในสนามเสมอ เขาลงเล่นให้ทีมเป็นครั้งสุดท้าย เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคม สองพันยี่สิบสี่ ในเกมพบกับ ซี เอส อาฟูมาติ โดยลงสนามในฐานะตัวสำรองเป็นเวลา สิบ นาที หลังจากเกมนั้นลูการู้สึกอ่อนล้าแม้ในระหว่างการฝึกซ้อม ทำให้ทีมงานตัดสินใจหยุดให้เขาซ้อม และแนะนำให้เข้ารับการตรวจร่างกายอย่างละเอียด ขอให้ลูกาพักผ่อนอย่างสงบ เราขอแสดงความเสียใจอย่างสุดซึ้งต่อครอบครัวของเขา ทุกคนในสโมสรอยู่เคียงข้างคุณในช่วงเวลาที่โศกเศร้านี้
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องกระแสข่าวดังกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ